ไงสวัสดีนี่พีทเองไม่มีอะไรหรอก ช่อง Galactic Peace Studio ที่หายไปเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก นี่เห็นชื่อไหม Star Wars Vision trailer มาใหม่ละ อย่าพูดมากทำเพลง เราไปดูดีกว่า
Long ago, a great warrior came to this village.
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เราดูแบบตัวเต็มไม่ได้นี่ เดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์นั้นเราแบบข้ามไปเลยแล้วกัน ผมแอบดูไปรอบนึงแล้ว บอกแค่นี้แหละ บอกให้รู้ว่าStar Wars Vision เนี่ย Star Wars Vision หรือ The Series หรือที่เป็นซีรีส์ใน The Vision เนี่ย ก็ดูลายเส้นนะ ดู คนวาดคนเขียนมาหมด โอ้โห นี่ มีหลายเส้น มีหลายตัวละคร ตัวละครบางตัวอาจจะมีอยู่นะครับผม เนี่ย <laughs> โอ้โหอันนี้แบบมึงซามูไรจ๋ามากเลยอ่ะ อันนี้มันซามูไรมากๆเลยนะ May the Force be with you <laughs>
共にあらんこと。
เอ้ยอันนี้มันคิวลาคิวหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรเส้นใช่นะไอ้เหี้ยโอ้แม่ง อยากดูชิบหาย คือ The Bad Batch ซีซั่น1อ่ะมันจบไปแล้วไง และซีซั่น2กว่าจะมา คือมาปีหน้าไง 2022เจ็ดเคมาดูลายเส้นดิ คุ้นๆไหม อย่าเรียกว่าคุ้นเลย แม่งใช่เลย มึงเอานักวาด นักเขียน นักแต่ง หรือนักทำเกี่ยวกับแอนิเมชันในญี่ปุ่นหรืออนิเมะเนี่ย มึงเอามาวาดลงใน Star Wars ไง แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดอะไปดู trailer กันนะ Star Wars Vision Origin Series Stream ใน Disney Plus